แฉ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 สดสดแฉแฉแฉสดสดแฉแฉแฉสดสดโอ้
เอาละเราไปกันต่อที่เมนูนี้คุณเจ้าเจ้า
อันนี้อะไรเอ่ย
อะไรฮะ
อร่อยอย่างเลยอะข้าวคลุกกะปิ
ผัดกะเพรา
ผัดกะผัดกะเพราไก่คลุก
กะเพราคลุก
กะเพราไก่คลุก
ไข่ข้นอ่าคือ
ไข่ข้นด้วย
Air Asia X คุณคุณไหมคะเมนูเนี้ยคือบน Air Asia X
ครับผม เสิร์ฟบน เครื่องครับผม
อ๋อ
มี
บนเครื่องครับผม
เจอ Air Asia
อ๋อ
เนี่ย
X
เอากะเพราคลุกเข้าไปในข้าวเลย่
ใช
ใช
อุ้ยอร่อ่ยอ่ะน่าทาน
เอางานเป็นเหมือนเอากะเพราเนี่ยคลุกเข้าไป
ช่วงไม่มีบิน
ผัดกับข้าวไปเลยไง
มันจะอยู่ใน Air Asia X หรือว่าเมนูนี้แต่อันนี้
ใช่
ใช่
คุณจะได้กินสดๆมากกว่าตอน
ครับ
เขาก็ขายค่ะตอนนี้
กินอยู่บนเครื่อง
จริงๆทำมาเพราะว่าคิดถึง
สั่งได้นะคะ สั่งได้ที่
ถึงก็เลยเอาเมนูนี้ขึ้นมา
ช่วงนั้นไม่มีก
อืม็
เลยเอาเมนูนี้ขึ้นมา
ไอ้ข้าวก็บอกที่แกชอบสั่งให้ฉันกินน่ะเหรอ
ใช่
อ๋อเหรอ
เขาเอาลงมาขายบนดินสั่งแอร์เอเชียได้เช่นเดียวกันนะ
แล้ว
อ๋อ
คะ
มดมดก็จะถือบนเครื่องนะแล้วก็เดินแจกผู้ชาย
เออ
เออ อันเนี้ยมันข้าวผัดกะเพรา
อืม
ถูกต้องไหมครับ
ครับ
อันนี้ถ้าคุณคุณเป็นแฟนพันธุ์แท้ของ Air Asia X คุณจะต้อง
ต้องสั่งเกณฑ์
แต่ก็คือจะใส่จะจะจะใส่
เคยต้องรู้
กุนเชียว
กุนเชียงใส่ไข่ไข่ดาว
ใช่แก้เผ็ด
ครับ
แก้เผ็ด
แก้เผ็ดอ่ะเราไปต่อกันนี้
อ่า อันนี้
อันนี้
อันนี้อะไรฮะ
อะไรเอ่ย
ภูมิใจนำเสนอคืออิทธิฤทธิ์มันเหมือนหน้าข้าวหน้าไก่ค่ะแต่เราใช้ปู
อืมอืม อ๋อเป็นข้าวหน้าปู
อืม
ใช่เป็นข้าวหน้าปู
ข้าวหน้าปู นี่ยุงยังหิวอยากจะกินเลยเนี่ยโอ้ดูดิอร่อยขนาดนี้เนอะ
ตอนหนึ่งเสิร์ฟอะใช้ปูร้อยกรัม
โอ้สุดยอด
โอ้โห
โอ้โห เยอะนะ นี่ฮะโอ้แล้วก็จะเห็นด้วยเนื้อปูเป็นชิ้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 น
ใช่เยอะมาก เยอะมากจริงจังมาก
ก็คือรสชาติจะคล้ายๆข้าวหน้าไก่แต่เป็นเนื้อปูแทน
อย่างนี้เลย
ใช่ค่ะ
อุ้ย
ดีนะ
ก็คือเป็นข้าว
ข้าวร้อนๆ
นี่อันนี้จานละเท่าไหร่ฮะ
แต่ว่าปกปกติไม่ได้เสิร์ฟไซส์นี้ใช่ไหม
สองร้อยแปดสิบเก้าปกติเสิร์ฟไซส์
ครึ่งหนึ่งของอันนี้
เอ่อ
เนี่ย
ประมาณนี้
อ๋อ
ใหญ่
ใหญ่
หนึ่งอิ่ม
กว่านี้ใหญ่กว่านี้ใหญ่
กว่านี้ค่ะ
หนึ่งอิ่มหนึ่ง
กว่านี้หนึ่ง
สองเท่า
อิ่ม
อิ่มอิ่มมาก
อิ่มมาก
ถ้าทานน้อยก็สองอิ่มแบ่งกับใครก็ได้ที่อยากจะทานด้วย
อืม
อืมครับผม
อ่ะเราต่อกันไปนี่อันนี้แหละ
แกงรันจวน
ไอ้นี่
แกงรันจวนคือ
แกงโบราณหากินยากอืม
เออแปลกมากมาก
ลองตักเลยคุณน็อต
อันนี้หากินยาก
มันมันใส่อะไรบ้างเนี่ยนี่
ซี่โครงอ่อนครับ
ซี่โครงอ่อนแกงรันจวนนี่มันคือพิเศษยังไงฮะ
โหแล้วเขาให้ชิ้นใหญ่ๆนะ อืม
มันคือน้ำพริกกะปิ
มันอ๋อเหรอมันคือน้ำพริกกะปิ
มันคือ มันคือเหลือจากน้ำพริกกะปิ
ใช่
อ๋อ
ชาวบ้านเนี่ยกินกินน้ำพริกกะปิเป็นจิ้มกลางใช่ไหมแล้วพอเหลือเนี่ยเขาก็จะมาทำใส่น้ำแกงเพิ่ม
โบราณค่ะ ค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่ไม่ให้เสียของไง
ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า
ไม่เคย
ใช่
อันนี้แกงรัน
ทานอ่ะ
นี่อันนี้อร่อยอันนี้อร่อยมากอืม
จวน อันนี้อร่อย แล้วก็นี่อีกอันหนึ่ง
อันนี้คืออะไรครับ
ผัดขิงไก่
เป็นผัดขิงไก่
ผัดขิงไก่ผัดขิง
ใส่กะทิ
ไก่บัดกิ่ง
ที่นี่เขาเน้นไซส์ป่ะเห็นว่าให้เลยใหญ่ๆหั่นชิ้นใหญ่ๆเน้นๆเต็มๆคำทั้งนั้นเลยนะ
พ่อพ่อครัวหั่นเองทุกอัน
โอ้โ
นี
ไม่ให้ใครช่ว
ห
่
ยเลย
คือกินแล้วอิ่มอ่ะกินแล้ว
อืม
โอเค
สะใจ
นะฮะอ่ะ
ครับ อ่ะ
อันนี้รับรองได้ว่าหาหาทานยากเพราะว่าเราใช้กะทิเป็น ผัดขิงทั่วไปก็จะไม่ใช่กะทิ
ว่า
ใช่เออ
อ๋ออันนี้คือไก่ขิงผัดกะทิ
แล้วทำไมถึงใส่กะทิครับเพราะอะไร
ก็อันนี้ก็สูตรคุณยายเหมือนกัน
เป็นสูตรคุณยายของเขา
มันจะนัวมันจะนัวขึ้นน้ำจะนัวขึ้น
อ่ะท่านผู้ชมไปติดตามนะคุณสามารถสั่งได้แต่ก็ต้องรอหน่อยนะฮะว่าเขาเพราะมีคนทำอยู่คนเดียว
ตอนนี้มีคนช่วยจดออเดอร์สองคนแล้ว
คนจดออเดอร์สองคนนะ pinto ปิ pinto de.de นะฮะ
ครับ
หรือ ดี ดี เนี่ยแหละแล้วก็มี Facebook pinto de.de
อืม
ไลน์ แอด แอด pinto de.de Instagram เขาก็มีอยู่
โอ้แล้วจบโควิดทำยังไงอะเมนูนี้จะได้ขึ้นไปอยู่บนเครื่องไหมครับ
นะฮะ
ไม่ขึ้นค่ะอยู่บนดินเนี่ยแหละค่ะ
จบโควิดจะคุ้นเคยกับการที่ภรรยาอยู่บ้านมากขึ้นไหมครับ
เลิกแล้วครับพอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลิกทำอันนี้หรือเลิกอะไร
เลิกอะไร
เลิกอะไรเลิกทำอาหารหรือเลิกอะไร
เลิกอะไรก็ไม่ได้ทั้งนั้นเลยค่ะ
อยู่ดีก็บอกเลิกนะ
เหนื่อย
เออดู
โอเคให้ฝากร้านกันสักหน่อยอ่ะมิ้มฝากหน่อย
สักนิดนึงน้องมิวฝากหน่อย
ไม่ฝากร้านแอดมิน
ค่ะตอนนี้เราก็อยากจะให้ทุกคนมาสั่ง pinto de.de จริงๆอยากให้ลอง
ครับ
มากกว่าเป็นเมนูที่ที่พี่ดีทำแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ลองเป็นเมนูที่ไม่เหมือนใครแล้วก็หาไม่ได้ที่ไหน
อืม
นะคะ
อ่า
ดื่มด้วย
ก็ลอง add ไลน์แล้วก็สั่งเข้ามาดูอย่า add มาจีบละกัน
น้ำน้ำ ห้ามจีบแอดมิน
ห้ามจีบแอดมินนะคะ
ไอ้นั่นสจวตอีกคนหนึ่งหล่อน้ำผลไม้นี่ก็คือสดสด
มีน้ำด้วยน้ำมีน้ำด้วย น้ำผลไม้เป็น
ใช่ค่ะ
cold press
โอเพลสด้วย
อันนี้อันนี้เป็นแบบว่าจากเป็นเป็น
จากลูกเรือเราเหมือนกัน
co-brand ของเราเป็น
แบรนด์
<laughs> เป็นพี่ที่เขามาช่วยแพ็คข้าวเป็นลูกเรือเหมือนกันค่ะ
เป็นลูกเรือทำผลไม้
โอ้มาช่วยกันหมดเลยเนอะน่ารักจังเลยอ่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ก็คือเราได้อุดหนุนลูกเรือนั่นแหละนะฮะ
ใช่ค่ะ
แน่นอนเราหวังว่าเดือนหน้ากลับมาบินกันเต็มๆแล้วเนาะ
ครับผม
ตอนนี้ก็เริ่มกลับแล้ว
อ่า
มิวก็บินเดือนละสามวัน
อ๋อได้กลับมาบินแล้ว
หรอ
เต็มเต็มแล้วก็คือสามวันอันนั้นสองวันหนึ่งวัน
เดือนที่เราหนึ่งวัน
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค
โอเค
ถ้าเราช่วยกันได้ก็ดูนะ pinto P I N T O underscore D
ดอท
dot dot นะฮะ P I N T O dot D E D E นะคุณเข้าไปดูกันแล้วกันขอบคุณมากๆที่วันนี้แวะเวียนมาในรายการของเรา
ครับ ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณ
พรุ่งนี้กลับมาพบกับแฉได้ใหม่นะฮะอาทิตย์นี้บุ๋มปนัดดาจะมาเปิดใจกับแฉด้วยนะฮะ เอปรินาพรุ่งนี้คิวว่างอยู่เชิญนะฮะ ไปก่อนครับสวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ